เดี๋ยวนะหมอมีแก้ฝีแก้หิดเดี๋ยวนะหมอชิดแก้ โอ้ยฝีเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครๆก็เป็นได้เราสวยๆเราหล่อๆนี่เราก็เป็นได้นะคะไม่ได้หมายความว่าเราสกปรกอะไรแต่หมายความว่าเรามีการติดเชื้อทีนี้การติดเชื้อเนี่ยถ้าเป็นฝีที่ผิวหนังก็คือมันก็จะติดไปทางรูขุมขนก็ได้หรือบางทีก็เราเกานะมีแบบรอยถลอกนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยถ้ามีเชื้อแบคทีเรียเข้าไปก็ติดได้หรือบางทีก็มีสัตว์กัดเราหรือว่าอะไรทิ่มแทงเรานิดหน่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะที่เท้าบางทีเราลืมสังเกตใช่ไหมก็มีแบบอ้าวโดนทิ่มไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแต่ว่ามาอีกทีนึงอ้าวกลายเป็นฝีขึ้นมาอันนี้ก็ได้เหมือนกันทีนี้ฝีเนี่ยโดยทั่วไปก็ไม่ได้อันตรายอะไรนะถ้าสมมติว่ามันเริ่มเริ่มขึ้นเนี่ยก็พักผ่อนมากๆเอาน้ำอุ่นประคบหรือว่าอาจจะไปหาซื้อยาฆ่าเชื้อกับเภสัชกรตามร้านขายยาก็ได้แต่ถ้ามันใหญ่มากเรารอดู สองสาม วันถ้ามันใหญ่มากอันนี้ต้องไปหาหมอเลยเพราะว่าอาจจะต้องเจาะโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นฝีในคนที่เป็นเบาหวานหรือร่างกายไม่แข็งแรงเช่นเป็นโรคไตหรือว่ามีโรคประจำตัวอื่นๆอย่าปล่อยชะล่าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็คงยุบมันไม่ยุบเองในอีกกรณีหนึ่งที่ว่าต้องระวังก็คือว่าเชื้อมันอาจจะไปทางกระแสเลือดแล้วก็กลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดลุกลามได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือฝีจะว่าเล็กก็เล็กจะว่าใหญ่ก็ใหญ่นะก็ขึ้นกับสภาพร่างกายของเราด้วยค่ะ